สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 20 มกราคม 2568 นะครับ เช้านี้นะครับ พี่จ่ามาเปิดราคางัวนะครับ ท้องสองโตนะครับ อยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับ หลักสองงามๆเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่ครับ เป็นบรามันลูกผสมทั้งสองตัวครับ พิกัดคอกงัวพ่อจ่อยครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวไปชมงัวแต่ละตัวนำกันนะครับ เบิ่งโตท้อง 6 ถึง 7 เดือนก่อนนะครับ รอยเดียวกันทั้งสองตัวเลยนะพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เชื่องๆ ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นงัวท้อง ท้อง 6 ถึง 7 เดือนครับ ท้ายสูง 145 ลูกสองในท้องนะครับ ประกันท้องให้ แม่นี่นะครับ เปิดราคาไว้นะครับ 20,000 กับอีก 7,000 นะครับ 20,000 กับอีก 7,000 ราคานี่ต่อรองได้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ สูง 145 นะครับ ลูกสองในท้องครับ เคยมีลูกละหนึ่งตัวนะครับ ประกันท้องนะครับ แม่นี่เขาเจ้าว่าสมหลอดอยู่นะครับ พ่อจ่อยเพิ่นกะโทรไปถามแล้ว เขาเจ้าว่าสิส่งมาให้ กะโทรสอบถามพ่อจ่อยเอาว่าเพิ่นสมอีหยังนะครับ ประกันท้องให้ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ เอาประกันท้อง ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ถูกใหญ่แล้ว นิสัยเชื่องเชื่องแม่นี่ ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้นะครับ พี่น้อง ครับ เบิ่งหน้าตาน้องเพิ่น เขาสั้นๆครับ งัวลูกแรกลูกสองในท้องนะครับ ใบหูบ่ฉีกครับ จมูกดำนะครับ จมูกบ่ฉีกครับ ประกันท้องนะครับ ส่วนค่าชกค่าถอนก็ประกันให้ 15 มื้อครับ นี่ครับ เคยมีร่องรอยนะครับ เคยเป็นลัมปีสกินนะครับ ตัวนะ ปีที่แล้วนะครับ เซาแล้วนะครับ เซาแล้ว ร่องรอยก็กำลังลึบไปนะครับ ขนกำลังโป่งทับไป เบิ่งด้านท้ายนะครับ งัวค่อนข้างจะเนื้อหนังดีนะครับพี่น้อง เครื่องดำ พวงหางดำ โคนหางใหญ่นะครับ คู่เพิ่นพุ้นพี่น้อง คู่เพิ่นกินหญ้าอยู่พุ้น พ่อจ่อยเพิ่นบืดหม่องล่ามนะครับ 27,000 นะครับ ต่อรองได้นะพี่น้อง ต่อรองได้ นี่ครับ อ้วนเด้อพี่น้อง เครื่องดำนะครับ นมสี่เต้านะครับ นมงาม บ่ใหญ่นะครับ พวงหางเลิกดี เบิ่งฝั่งซ้ายของงัวนะครับ นี่ครับ มีร่องรอยเคยเป็นลัมปีสกินนะครับ แต่ก็เซาแล้วล่ะนะครับ เซาแล้ว งัวกะหนังหนาดีนะครับ เป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง สูง 145 นะครับ ท้อง 6 ถึง 7 เดือนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งซ้ายเพิ่น ฮู้หลายพี่น้องเบิ่ง บ่เตะบ่ถีบมืองัวแม่นี่ ดันดันไปพ่อจ่อย เอานะครับ ดันเบิ่งฝั่งซ้ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องพอมีเงินก็สามารถที่จะแพ็คไปนำกันได้นะครับ งัวค่อนข้างจะติดกันอยู่เด้อสองตัวนี้ 27,000 สูง 145 บวกลบนะครับ ท้อง 6 ถึง 7 เดือนครับ กะใบสมยังโทรถามพ่อจ่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่แรกผมว่ามันสมโต แต่ว่าโทรไปถามแล้ว เอา เขาเจ้ามีใบมีหลอดให้นะครับ ว่าสมหลอดอยู่ กะพี่จ่าก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสมอิหยังมานะครับ นี่ เชื่องแฮงเนาะพี่น้องเนาะ หนังหนาดี ตัวแรก นี่ครับ หน้ากระโหนกดี เขาสั้นๆ งัวลูกสองในท้อง นี่ครับ ตัวแรกนะ เขาสั้นแฮง หนังหนาดีครับ ตัวใหญ่ดี เอา 26,000 เอ้ย 27,000 ตัวนี้ ต่อเอา ตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวนี้เหลี่ยมโตดีครับ เป็นงัวท้อง 3 เดือนกว่า ท้ายสูง 142 บวกลบครับ ลูกสองในท้องนะครับ แม่นี่นะครับ เปิดราคาไว้นะครับ 20,000 กับอีก 6,000 นะครับ 26,000 ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ คุยกันได้กับพ่อจ่อย ท้ายสูง 142 บวกลบนะครับ เคยมีลูกละหนึ่งโตนะครับ ตัวที่สองในท้องครับ สมบรามันมาครับ ตัวนี้สมโตนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ โดยอัลตราซาวด์นะครับ โดยเครื่องนะครับ โดยเครื่อง จมูกบ่ฉีกครับ นี่ ขี้หูดำ นิสัยเชื่องคือกันนะครับ เพิ่นมานำกันพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ก็แยกลูกได้บ่โดนนะครับพี่น้อง ตัวนี้ แต่ว่าก็ท้องแล้วนะครับ นมสี่เต้านะครับ เล็บดีข้อเท้าดี บ่ล้มบ่นอนนะครับ เครื่องดำ ตัวเหลี่ยมโตดีเด้อพี่น้อง กินหญ้าดีพร้อม อันนี้ถ่ายช่วงเช้าๆ นะครับ อะไรพอได้กินหญ้าปานใดนะครับ นี่เครื่องดำ พวงหางดำ ถ้าผู้ใดต้องการงัวไปเลี้ยงก็สามารถที่ซื้อแพ็คมานำกันได้นะครับ นมเพิ่นเห็นบ่ แยกลูกได้บ่โดนนะครับ น่าจะวันพอเดือน เพราะว่ายังมีน้ำนมอยู่นะครับ 26,000 ครับ ค่าทุกค่าถอนประกันให้ 15 มื้อทุกโตนะครับ พี่น้อง ท้องประกันให้ทุกโตนะครับ ส่งฟรี 150 ทุกโต 150 กิโลทุกโตครับ โทรมาพูดคุยราคากันนะครับ อยู่ใกล้ๆ ก็ลดกันได้หลายครับพี่น้องครับ เอา บ่ไกลแฮงก็พ่อจ่อยเพิ่นก็ส่งให้คือเก่านะครับ เกิน 150 โลก็ส่งคือเก่า โทรพูดคุยราคากันนะครับ บางมื้อก็ฮอด 300 โลก็ไปเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็อาจจะซอยค่ารถจักนิดจักหน่อยนะครับ ขวัญก็จับดี จับอยู่หม่องนั่งทับพอดีนะครับ 26,000 ประกันท้องครับพี่น้อง นี่ครับ จมูกบ่ฉีก คลิปหูดำนะครับ ฝั่งซ้ายเพิ่น ค่อนข้างจะเชื่องทุกตัว นมสี่เต้าครับ สองตัวนะครับ เช้านี้นะครับ บรามันลูกผสมทั้งสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งสูง 145 ตัวหนึ่งสูง 142 นะครับ มักถืกใจตัวใดก็โทรหาพ่อจ่อยได้นะครับ หลายๆ ท่านก็เกี่ยวข้าวแล้วหาหม่องล่ามครับ ช่วงนี้คิดว่าฝนสิมาอยู่พี่น้อง สิตกมาห้ำดอกม่วงอยู่นี่ ตกมาใส่หญ้าอันยังเขียว อันนี้ก็ยังพอมีหญ้าอยู่นะครับ หญ้าเขียวอยู่ เอา สองตัวครับเช้านี้นะครับ ตัวนี้หน้าโหนกดีนะครับ หน้าโหนกดี นิสัยเชื่องทั้งสองตัว พอเลี้ยงครับพี่น้อง นิสัยดีนะครับ มักถืกใจตัวใดนะครับ โทรหาพ่อจ่อยได้ครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ เฟซบุ๊กนะ เดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้นะครับ พ่อจ่อยหนองตองฟาร์มนะครับ นี่ หนังหนาดีเด้อพี่น้องว่านี่ เดี๋ยวให้พ่อจ่อยนะครับ จูงย่างนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ย่างได้ปกติดีครับพี่น้อง มักถืกใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดกันแฮงสองตัวนี้ สวัสดีครับ